สวีดัสสวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้ก็อีกรอบ
แนว ไปแหลมแนวไหนขึ้นป้ายแล้วมากมากเลย
อีกรอบนะครับ อีกรอบวันนี้พี่พี่น้องๆจับโคมผู้ละอันแล้วครับบุญออกพรรษาประเพณีเก่าๆปล่อยโคม
มาเออว่าแต่ที่พอดีเลย อ๋อก็เป็นยังไง เนี่ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
จุดกระโพก นะครับโอ้สีแดงของพ่อพญาอาทิตย์ได้สีแดงบัด
แม่ได้สีแดงได้สีแดง
พ่อพญาอาทิตย์ได้สีแดง
ของพญาของพอพญาอาทิตย์คือสีขาวจึงครึ่ง
ว้ายเราไงจ้ะ
ฮะ สีขาวตินี่
ไปไป
ตาบอดสี ของเอายศได้สีไหน
เก่าอ่ะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวโอ้สีเขียว
ลูกเป็ดลูกเป็ดน้อยน่ารัก
สีเขียวสีเขียว
คนละอย่างเลยเนาะ
ของลุงพงกับของบาบุญได้สีเหลือง
สีเหลืองค่ะ
ได้สีเหลืองโอ้สีเหลืองอลาม
เป็ดน้อยน่ารัก
ขอบคุณก่อนใช้จับสีชมพูหวานแหววไปแล้วครับ
แค่น้องออกแบบแค่หลานสาว
กัน
นี่
เติมสีน้ำกันนี่แหละ ก็ติดขาวตัว
สิทธิ์แม่สิทธิ์แม่ลุงสิทธิ์สิทธิ์เอาเออสิทธิ์เอา
มามา
เออนะสิทธิ์เอา
มาทางพี่เขามาเลี้ยงกันทางพี่ให้กล้องมาทางคุณเอา ได้ลูกเป็ดน้อยน่ารักครับ
ใส่ลูกเป็ดน้อยเป็นไง
เอาลูกเป็ดอันไหนเราเป็ดมันคือลูกลิงแต่
เด้ลูกลิงอะเยอะ
โอ้ โอ้ลูกเป็ดน้อยน่ารัก
นี่พอมัน
ลูกเป็ดน้อยน่ารัก
มาจูดสิจับให้
ครับมา
จับคนให้
มาทางพี่เขามาทางพี่
ของพออาทิตย์ได้ยัง
มาพี่
ได้สีแดง
แองกี้เบิร์ด
บ่แม่นอิหยัง
แองกี้เบิร์ด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุมคนค่ะ
แองกี้เบิร์ดโอ้นกโม
แองบูหนูดอก
มาพบพ่อกับช่องพญาพ่อพญาอาทิตย์
นกโมโห
แองกี้เบิร์ดบ่นี่
โค้มพนะ
เออแองกี้เบิร์ด
จุดไฟสิจับให้อันนี้คือแองกี้เบิร์ดที
แม่น
โอ้บ่ฮู้จัก
ผู้ลังคนกับมิตรแอมแปะผู้อื่นเนาะค่ะมู่จักซื้อเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผมว่าจะซื้อดอกครับ
แล้วทางไหนเนี่ยทางไหน
ว่าจะซื้อ
กันค่ะ
เงินบ่อึดบ่อยากทำทาวาบ่บ่เอาเงินมาเนาะค่ะพี่น้อง
แอมแปรผู้อื่น
บ่ได้เอามาบ่ได้เอามากับท่านเฮาบ่แพงดอก
เนาะ
เออ
แม่นบ่
มาเลยไปเลย
โอ้ยปลาแหลมเราบ่แพงดอกคันเล่าเงินมาพอดีเราบ่เงินมาเลยเลยแอมแปะน้ำผู้อื่น
ถ้าเทียดังคือพ่อแหลมเนาะ
บุญออกพรรษาบุญจุดโคมไฟ
เนาะพ่อเนาะ
ดังคือพ่อแหลมเอาหนาคือพ่อแหลม
บุญปล่อยโคมไฟ
ว่าเอาดอกว่าเอานะ
ใช่แล้วกับไฟห้อง เอาเอาซอยกันซอยกันจับคนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตัวแต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อน ตัวของเจ้าตัวของเจ้ารูปนี่มันก็ยังผสม
ซอยเพิ่นนี่
ใส่ของเจ้ารูปก็บ่ออกเนาะบัดนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งคนมันก่อน
ของเจ้ารูปติดแล้ว
ซอยได้เอาเออน่ะมามามา
ของเจ้ารูปติด
เอาครบเพิ่ง
เอาขึ้นไปไว้หม่องเก่านั่นล่ะเขาเพิ่งข่อย
จุดจุดอ่าจุดไปฟุตบอลจุด จุดรอบ
เอาท่านประธานมาหอเราจูดจูดจูดเกียร์คือจูดไตมัน
ครับดีคือดอกไม่ได้
โอ้ย
เขาทำไปหลายอันแล้ว
มึงดูลุงพงษ์มึงดู
เอาสมอเป็นประธาน
ติดนี่
ไปพูดจะของเอามา
ในการจุดไฟ
ปล่อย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 เอาหยุดปล่อย
ได้
เดี๋ยวมันหัวยุ่มอยู่เพี่กาวมันติดเพี่
เออก็ยังว่าสิทธิ์เอา
ฮะ
สิทธิ์เอา
เอาติดเบิ่งซั่นน่ะ อุ้ย
นั่นเด้
เดี๋ยวแล้ว
มันมีเทคนิคด้วยล่ะ
เอาจูดบัดนี้เอาจูดบัดนี้
เออ
จูดครับพี่น้องจูดครับ
แต่ละไฟ
ของการใช้เด้
โอ้เป็นผู้จับจอมเว้ย จับดีๆเด้อคือจับงาใหม่นี่เด้อ
จุดไป
พุ่มไปเลย
พ่อเจ้าอยากดังบ่ดังพอได้เจ้าต้องการอันเฮ็ดโคบอุดไปอุดไปตกน้ำตามเลยนี่แม่
คือพนัง
พ่อพ่อคิด เจ้าทั้งตาอูบโคบไปไหมเออขึ้นเด้อขึ้นเด้อแล้วก็ตกน้ำตาม
เออพวกเราพวกเราพวก
จุดจุดสี่มุมจุดสี่จุดสี่มุมเออจุดสี่มุม
น้ำเขียวเหนียวๆน้ำธรรมชาตินี่แหละพ่อ
น้ำ
เอามาปะเนี่ยเอามา
เอามาของก็
จุดพี่
ของลุงพงจุด
จับจับ
รับจอมไว้รับจอมไว้
จำไว้
มันอย่างน้อยของคนโบ้ยยืนเฝ้าปานของเอาของพี่น้องคนน่ะ
ไป ขอพรนะคะ
บ่หนีเลย ยืนเฝ้าปานของเอาของไหม
ที่ไหม
ว่า
เอาเอาขึ้นขึ้น
เจ้าจับโยตัวแทนหลานหน่อยเด้อสีชมพูน่ะตัวแทนน้องออกแบบ
เจ้าภาพประทัดได้ติด ดึงขึ้นเอาเอาทั้งนี้นะต้นพุ่นต้นพุ่นไหม
เออเออ
ที่ไหมที่ไหม
กับการใช้
ที่ไหมมันที่ไหม
เอาตาแหม
มองเขาฟังเขาเอาไหม
เออได้แล้วจุด
รออยู่กับพี่น้องครับตอนนี้ตึงแล้วครับ
ตึงแล้วตึงแล้วพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมจะออกจากเส้นชัยแล้ว
มีจากมุมแล้วเนี่ย
จุดจุดสี่มุมแล้วลุงพง
จู้ขึ้นจู้ขึ้นแม่ตายยางจู้ขึ้น
สิ่งใดบ่ดีบ่งามมาละ
สิ่งบ่ดีบ่งามโรคภัยไข้เจ็บอธิษฐานให้บุญปล่อยไปน้ำโคมนี่เด้อ
ความสัญญาจันไล่ไปน้ำโคม
เอาติดเราพอลุงเอาละละล้อ
เราล่อล่อตึงมานี่
อย่ามาพี่อย่ามาหากันอย่ามาไปนะมา
มาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่อย่ามาพี่
ยังผมปล่อย
อะไรสิเอาอาจารย์อาทิตย์เจ้าจุดให้มันครบทั้งสี่ด้าน มันจังสิไฟห่มกันมันจังสิขึ้นเร็วไฟให้มันกุ้ม จุดอีกจุดอีกให้มันกุ้มให้ไฟมันกุ้ม
บ่ดีกับพวกเราไปป่าไปน้ำหมด
จุดให้มันกุ้มเอาละติดแล้วติดไป
จีบทั้งป่า
ลองปล่อยดูบุญมันกลุ่มเลย
ขึ้นแล้วกุ้มแล้วอ่าตึงแล้ว
น้องครับผมไปยุดพร้อม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขา
มาได้พี่น้องมาได้แล้วคุณมาได้
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว อ่าบังแรกเอ่อ แหลมทอง
เอาเด้อเอาเด้อ
แข้งมาแข้ง
เอา
ลูกแรกแหลมทองค่ะ
ไปแล้วเอาไป
เอาไป
คู่นี้ขึ้นก่อนเลยไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วองค์ลงองค์ลงองค์ลงไปแล้ว
พี่น้องครับไปแล้วผมตามนะ
อ้าว
อันลุงพลกับป้าแตนก็ว่าแม่นอันลุงพล
ขึ้นเลย
เดี๋ยวรอกันอย่าไปฝืนมัน
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้จับไว้
ไป
ไอ้คนมันเต็มกันมาไหม
เต็มก่อน
เอาลงใส่ดินก่อนเนี่ย
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งผู้เฒ่าปล่อยโคมเด้อบัดนี้
ไปเลย
ไปไปวะ
ไปแล้วไปแล้วเอาปล่อยบัดนี้ปล่อยบัดนี้ปล่อย
มันเต็ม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 เด่นไหม
ฮะ
โยกกัน
โยกก่อนโยกอารมณ์ก่อน
โยกแล้วก็โยกขึ้นโยกลง
คนขึ้นไป
ปล่อยเลยบัดนี้
ยางน้ำแมงยางไปน้ำ
ปล่อยมันไปวะ
มันดึงมือดอกเขาไม่ได้คืนห่า
เออมันนี่เป็นดึงดึงดอก
ดูดูดอกตี
อย่าเฝ้าอย่า
เดี๋ยวเฝ้าดึงไว้ก่อนดึงไว้เออนั่นเต็ม
เออ
ไฟบ่ทันได้กลุ่ม
ไปยังอันเนี่ยสองแล้วตัว
ขึ้นแล้วแต่ว่าขึ้นซ่า
ไปอยู่ขึ้นเบยบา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 ยของพ่อยยุทธ
ไปละไปแล้วพุ่นน่ะ
ประเภทเลี้ยงขึ้นฟ้าครับอันนี้ไฟเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 
ยังว่าได้ขึ้นอยู่พี่น้อง
เจ้าภาพไม่ได้ขึ้นอยู่
เขาโคอยู่เขาขึ้นอยู่ขึ้น
ไปแม่แล้วกันใช้
ไปนี่ละเอา
ปล่อยว่าขึ้น
มันเกินมันก็ดึงมือตัวกันสิขึ้น
ไป
ไม่เทพ
ไปไปนี่ไปแท้
มันสมบูรณ์ไม่ขึ้นปุ่น
โยกเอาก่อนโยกอีกทีนึงโยกอีกทีนึงโยกอีกทีนึงโยกลงมาอีก
ฟ้าแล้ว
แบบนี้ไปไปไกล
ปืดเอาอีก
มันจะไฟเต็มมัน
ไปมานี่บ่เหลีย
ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปครับ
ไป
ยิ่งดีๆบัดเนี่ย
ไป
ย่อย
วันนาก็ย้ายเด็ดขาดแต้มเดียวก็ย้าย
ไป เจ้าไปไปไป
วันนาก็แต้มเดียวก็ย้ายเด็ดให้ตรงเป๊ะเลยเด้อ
เข้าบ้านไปแล้วไปแล้วไป
มีสี่วัน
ออดหลอดแล้ว
ไป
ของการใช้เห็นชัดที่คนไหนแดงๆมันว่า
ไปไปพญาแหลมเจ้าแม่ไปซื้อมาปล่อยกูเมีย
เดี๋ยว
วันนี้ล้อของป๋าแหลมสิไปซื้อป่ะนี่
เฮ้ยมือนี่เขาไปปล่อยแล้วนะ
ไปพาไปซื้อไป
ล้อป๋าแหลมไปซื้อไปไปเร็ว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 เออนั่นป๋าแหลมลงทุนแล้วเออพี่เอาเงิน
ก็จะพาไปซื้อยุโกสุมก็ได้
เล่นแต่น้ำมูไหลไหม
เออเลยจะน้ำมูไหนเอาเปลือกปูนี่แม่
เล่นแต่น้ำมูเว้ยเออเล่นแต่น้ำมู
แม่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 เอาเอาการใช้ดับดับแสงแล้วครับดับ
โอ้ยไกลโอ้
ถือ
ไปล่ะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
เอาถือล่มซะแล้ว
ของพญาคือโพดโพดมันแสงจ้าขนาด
สูงแล้วมันก็ต้องมีลม
ไปแล้วเขาก็ยุดยิกแล้วครับบัดเนี่ย
ต้องอันนี้คู่กันนี่
หายแล้ว
ดีดีดีไปแล้วไปแล้วไปมาลงความ
อันนี้ไปน้ำกันเลยนี่
เขาสู้ดาวแล้วครับใช่ละหายแล้ว
ใส่
หายแล้วสองนี่สองอันเปลี่ยนมันงามหมดแล้ว
หาย
นี่สองอันนี้งามมาแล้ว
พญาเปลี่ยน
ดับแล้วใส่
สองอันเขาเปลี่ยน
รวยรวยรวย
ที่หลังนี่ยังกันลังกองเนี่ย
ไปเลยฝุ่นโอ้งามขนาดนี้
ฟ้านี้
ขึ้นแบบสวยงามครับพี่น้องครับ
ไปแล้ว
รุ่นมันก็ขึ้นนะของเจ้าของขึ้นรุ่นโม
ไม่หยังเฮ็ดหยังเว้าเรื่องหยัง
เฝ้าเรื่องอัน
ยังค่อยคม
เฝ้าปล่อยโคม
โอ้
ขึ้นสิบห้าดวง
อยากปล่อยจักสิบหาอันนี่นะมัน
เขาปล่อยไปสี่ดวง
อืมเอาเอา
ศูนย์ใส่ได้เป็น
ไปเอาเสร็จสิ้นเป็น
แล้วก็เออ
โอ้คนไหนยังยังบอลกลับด้วยคนไหน
เออมาทันได้ขึ้นฮอดผม
ใส่
เออเดี๋ยวสิแม่
โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้ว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 ไปมองเดียวกันแล้วพุ่นกูนี่บ่หนีจากกันเลยพี่น้อง
สองมีสอง
มันเหมือดใส่ก่อน
เอาแยกออกจากกันเอาแยกแล้วเว้ยแยกแล้วเว้ยบัดนี้ ไปไปไปมันแล้วเว้ย
แงบแงบ
พอพญาอยู่พุ่นบ่แยกไป
อันนี้ต่ำลงนี่ลงเลย
เหมือดแสงมันเหมือดแสง
ลงเลย
ผมกับการใช้ละ
ว่าลงแล้วเด้นี่
เหมือดแสง เหมือดไฟเหมือดใส่ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
มีเราเรียนอีกป่ะครับ
มีน่าเรียนว่าเรียนของของของซะแล้ว
เอกคือว่าได้
อันนี้มันดีก็อยู่กับพวกนี่ อยู่กับพวกวันนี้มัน ตั้มๆหายแล้วเนี่ย
หายแล้วโอ้โห แต่ละคนรู้สึกว่าอารมณ์ดีครับเบิกบานได้ย้อนอดีตไปเป็นเด็กน้อยอีกทีหนึง
แม่น
ไม่ได้เห็นแต่ผู้เฒ่าพระเจ้าเฮ็ดเนาะ
ตัวนั้นเลยตัวมือไป
เฮ็ดเพิ่นโยกนะโยกโยกมาบัดนี้ล้มพัดมาบัด
ไม่
ไม่แวบซ้ำ
แต่คมใหญ่กว่านี้ดิ
ไง
ตะกี้
โอ้ยพุ่นละสี่เม็ดพุ่นแล้วยังต่ำ
มันใหญ่เติบที่คมที่
โอ้เพิ่นพุ่นแล้วเนาะเพิ่นซ้ำศาสตร์พุ่นซ้ำพุทธศาสตร์พุ่นละเพิ่น
พุ่นละคมใหญ่สมสารมันมีแล้ว หน้ากว้างเม็ดครึ่ง
ตะกี้เพิ่นเอากาวหยังก่อนผ้าตูม
เออภาพ
ผ้าบกตูมต้ม
แล้ว ต้มแป้งเปียก
แป้งเปียกนะ
มันสิเบาบ่ได้
โอ้สุดงามครับสุดงาม
โอ้งามงามคิดตันก็งาม
ต้องย่องผู้เฮ็ดนะครับ
สีสีคือคนใส่
ข้างพี่บ่หูฮ้อนหูหนาวเลย จิ้มอย่างเดียว
เวียนเขาไปไหนแล้วไปอยู่ใจจังหวัดไหนอัน
โอ้ล่องสุดแล้วครับ
ซ่อนน้ำเพิ่นซ่อนน้ำเพิ่นออกยากบ่มี
ลองแล้วลองแล้ว เอาเขาบ่ได้แล้วครับ
อ้าวตุ๊กตา อ้าวนาน
มันฟาดไปไกลบ่ได้ ฟาดไปไกลบ่ได้แขนมัน
เอาชุดนี้งามป่ะ
อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านทุก คนนะครับที่กด ซับสไครบ์ กด แชร์ให้กับคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official นะครับ
วัดก็วัดเถาะ
สวัสดีครับ